ฉันบอกเธอแล้ว เออยาเสียใจนี่จ้าพี่น้องจ๋า ฉันบอกเธอแล้วอยู่มาเหมาะแม่แม่มากเธอหรอกคนเว่าพื้นนั่น
แต่ฉันก็ไม่ได้สวยธรรมชาติคือเธอเนาะจะคิวเธอก็กินขาดอะไรยิงฉันบอกกล้าสู้ดอก
เลิศค่ะมันใจมันค่ะพี่น้องบอกฉันไปขนคนเรื่องแห่ฉันไม่ไป
คนละยะ
คนเรื่องแหละฉันก็ไม่ไปคนอีแห่
ฉันเข้าไปฉันก็งามกับเธอเบิ่งสิ ดูสิดูแค่หน้าดูแค่สันจมูกฉันน่ะ
มัน มันอยู่ตี
ดูสิแค่หน้าฉันก็กินขาดไปแล้วเกาลงเกาหลี
เอ้ย เมื่อเกาหลีเกาหยัง
ขนาดแบบว่า หัวหยองๆนะหัวฟูๆนะ ฉันยังสวยกว่าเธอเลย
หืม อืม ทำไร
ฉันอยากจะบอก
ไม่ น้ำลาย สวัสดีค่ะพี่น้องขาเฮ้พี่น้องขามาพอกันอีกแล้วก็หญิงเป็ดคนสวยนะคะ ฉันบอกเธอแล้วหญิงเบียร์ฉันบอกเธอแล้ว อยู่มอมอแม่แม่คือฉันนี่ พี่น้องขา เออไปเห็ดไปแต่งไปทรงไปสวยไม่คนเลยบอกปืนซื่อฉันบอกเธอแล้วมาพี่น้องขา มากินค่ะ ข้าวปุ้นซาวน้ำกันพี่น้องขาข้าวปุ้นซาวกุ้งสุกนะคะพี่น้องขา มาเลยเลยน้ำหญิงนะคะพี่น้องขา บ่ใส่พริกก็บ่แล้วดอกค่ะมื้อนี้ จัดสตอน พี่น้องขาจัดสกัน จัดสกัน ฉันบอกเธอแล้ว เออยาเสียใจนี่จ้าพี่น้องจ๋า ฉันบอกเธอแล้วอยู่มาเหมาะแม่แม่ มากเธอหรอกคนเว่าพื้นนั่น เป็นยังไงล่ะ ฮิปโปโปเตมัส เอ๊ะพี่น้องจ๋า มาเด้อพี่น้องโอ้พอได้ถามมาเกี่ยวของงอกงอกเกี่ยวกับสิบาทมือดอกจ้ามาเฉยเฉยอยู่มาละจ้าพี่น้องจ๋ามาเสริมกันค่ะ ว่าอะไรยายห่าง <laughs> เลิศ ฉันบอกเลย เอฟ ซี ฉันนะเหนียวแน่นคือหยังนี่หากแพงฉัน ก็หน่วยตาเลยฉันจะบอกให้ จะแซมกันค่ะ อืม อืม เลิศค่ะ ฉันบอกเธอแล้ว อืม อืม ของฉันนั่นบอก อืม มันพวกสัตว์ประหลาดสิกล้าเขาไก่ฉันบอก
อีหยังหญิง
เอฟซีฉันอีกกันว่ามันดาราพุ่นนะบ่ให้เขาไก่เด็ดขาด <laughs> ฉันบอกฮะ
คักเนาะ
เลิศ
ก็ฉันก็ไม่ได้สวยธรรมชาติคือเธอเนาะ
ก็แม่นแหนว <laughs> ฮั่นแหนว อืม ก็ไม่ได้สวยเลยฮั่นแหนว ก็ไม่ลองเนาะ
จะคิวเธอก็กินขาดอะไรหญิงฉันบอกกล้าสู้ดอก
เลิศค่ะมันใจมันค่ะมัน อืม อืม มากาเนี่ยก็ฉันตี เขาจะจับมันเขาหูเก่าฉันเบิ่งอืม มันเลยจับของเก่ามัน อืม
จับของผู้เก่าจั่งใด
อืม อยากเห็นสวรรค์บ้านนาเธอเฮ้ยเด้อค่ะเฮ้ อืม
อิหยัง
รู้สึกเห็นฝันนะสวรรค์บ้านนาเธอเถอะบ่
อิหยัง
ไปเดินจากผู้บ่าว ไม่ยา แต่ก็หญิงค่ะ มันจะมา เลิศ ถึงขนมจีนก็แซ่บ อืม
หญิงช่วงนี้เธอคือเฟิร์มแท้
เฮ้ยมีน้ำมีนวลค่ะ เนี่ยกล้ามเป็นมันมา <laughs> ได้ครับ
เธอไม่เห็นหยังมา
โอ้ย เกี่ยวเข่าดูผลคนนี้ อืม ว่าก็ใส่ดีดีดอก ใส่กันพุทธาหลด
ก็ต้องทนนะเนาะ เป็นผู้หญิงสวยก็ต้องอดทน
แน่นอนค่ะ
ผู้ชายใช้ทำงานไม่เหมือนฉันผู้หญิงไม่สวยแต่ว่านอนอยู่บ้านเฉย
ขั้นเหนียว แล้วไม่ดังหา อืม
ๆฉันว่าสู่เธอดอก
ไม่สู้ค่ะเอาอะไรมาสู้ฉันบอกให้แล้วอืม
จ้า
สู้มาแม่แม่
ไม่เอา
เลือดค่ะ
จ้า จ้า
เออ
อยาก
อิหยัง
จ้าอยากอ่ะ
อิหยัง
อยาก
หืม
ยังแบบเรา
อ๋อมันเป็นแฟชั่น
อ่ากุ้งตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ อาย สิมายังก็เรียกหน่อยพวกพวกนี้เออผู้หญิงผู้ยาพวกนี้เจนี่นี่
อะไรลูกมึงนะ
หรือว่า
เออ กางเกงเป้าแตกหญิงจากก็มานั่งอ่าอยู่ ใครเดินบอกว่าคุณแม่ขา ตายตาหญิงจากเกงเป้าขาดผู้ทางหัวหลอกกัน บุญญาผู้หญิงโอ้ตายตายพี่น้องขารับบ่ได้ พี่น้องขามาเด้อ
ปาก
อืม เลือดค่ะ อืม
เจ๊เลย
เรื่องเอฟเฟกต์ เอา ซักตายมันแล้วซักตายอืมหัว
เงียวสิเยี่ยม
ตายอยู่เมมมี่อยู่ อืม
ก็คนมันอารมณ์ดีเนาะคนมีความสุขอะ
จ้า เหมือนจะพี่น้องจ๋าไงทั้งไก่ค่ะคุณเหยียง
ถึงฉันจะมีคนเว้าเพื่อนแต่ว่าฉันก็มีผู้ชายปกป้องเลย
เออปกป้องแล้วกันละสูอืม <laughs> น้องกะเฮ้ อืม บักขา พักหัวมวน อันเมื่อนั้นก็จากมันใส่ไปบอกเขา แต่พอพ่อแม่บจักกันพี่น้องค่ะ อืม เธอบอกทำอะไรหรอก เอฟซี
ถ้าเขาบอกให้เธอเธอสิเฮ็ดจังได ถ้าเขาถ้าเขาเจ้าบอกให้เธอเธอสิว่าจังได
ถ้าเกิดบอกว่าฉันอยากกินตับเธอเลยเลย <laughs> เรื่องไง กินตับนั่นแหละนั่งไง นั่งไงฉัน
อืม
ปากสร้อยหูเบิดว่าฉันเป็นยังไง อืม มันบอกพี่น้องค่ะ ยาวมันไว้เพิ่นว่า <laughs> บอกเธอแล้วอยู่เสืออย่าไปเฮ็ดมาก สวยแบบฉันสวยแบบธรรมชาตินะพี่น้องขา อืม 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 พี่น้องบอกฉันไปขนคนเรื่องแห่ฉันไม่ไป
คนระยะ
คนแรกๆฉันก็ไม่ไปคนอีแห่
มันเป็นสไตล์วะหญิง
ผมจะไปโกนมากกันดีว่าโอ้ย คนกี่แห่เธอเฉาจังปฏิวัติแหละ อืม
เอ้ามันบินหนีและจ้ะ มันอยู่ใส่ละ
อืม อืม
ขี่ใส่ไหม
อืมอืมตัวตัวไงค่ะ
มันเริ่มอยากบิน ขนก็บบบคุ้มยังอยาก
มารอบนี้คุ้มหมันตัวไง
กินเต้าจ้าวะ
อืม อ๋อ อากาศเป็นไงพี่น้องคะ ร้อนและหนาว เฮ้เฮ้พี่น้องคะ เดี๋ยวจะมาพอกุ้งตัวใหญ่เนาะ แบบ
คักเนาะ
ไม่นะพี่น้อง สองปลาหลาน เห็นว่า กันกินอิ่มพุ่งสวดกันนั่งเฮ็ดอำตามแต่ละคน
ปานเจ้าของบ่อ่ำตะ
เออ
ไว้
ปีดอยู่
มันนะครับรุ่นนี้ ผมบอกเรื่องนี้บ่ได้ดอกอืม
เฮ็ดเออเปิดอยู่
อืม อืม แบบ อืม สวยค่ะ เดี๋ยวเราข้ามไม่ลองหา
ไม่ค่ะ
หัว ต้นเหลืองเงิน กินเรื่องอะไรพี่น้องคะนี่มันค่าข้อหา อืมเรื่องที่หลังมึงดิ้นอ่ะ จะกินเป็นชั่วโมงเหรอเนี่ยฮะ
ที่ตาบุญ
อืม บิดเป็นชั่วโมงเหรอคะไม่นะ อืม ครับพี่น้องหา ซดน้ำหลองคอกัน อืม เลิศค่ะ อืม ตัวใหญ่หนึ่ง อืม
ดับไป อีหญิงเปล่าไปก็รู้เลย
อืม
เอาบอกว่าจะวิ่งไปคนเดียว
เลิศค่ะ อืม นี่มันซัวครับ ยำยำ ยำที่เจ้าของ ลมเสีย นางตากันเมื่อเกื้องโยสิว่ากับว่าอย่างกัน เออ
เหงาสบอ
เออ
จ้าไปนั่งขางเขาแน่
นัดกันแบบว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเขามาดอก เออมันนอนตายกันดูกันอืม นึกหลาย
ถ้าเข้าไปยันงามกว่าเป็ดไปเลย
แมน
จะแย่งซีนกัน
มาตายมาเนี่ยสิเป็นคลิปล่ะอืม
ฉันเข้าไปฉันก็งามกับเธอเบิ่งสิ
เออ มัน
ดูสิดูแค่หน้าดูแค่สันจมูกฉันน่ะ
มันอยู่ตี
ดูสิแค่หน้าฉันก็กินขาดไปแล้วเกาลงเกาหลี
เอ้ย เมื่อเกาหลีเกาหยัง
ขนาดแบบว่า หัวหยองๆนะหัวฟูๆนะ ฉันยังสวยกว่าเธอเลย
อืม อืม ทำไร
ฉันอยากจะบอก
น้ำลาย น้ำลายฟองเต็มหน้าเลย ท่านเหนียว
แนว
อืม ไม่ต้องหา ไปแล้วครับวันนี้ไปกินหอดพี่น้อง ไปกินหอดนะครับพี่น้องหา กดหนึ่งค่ะหญิงเป็ดหญิงเบียร์กดสองหญิงกายกดสามอืม ไม่กดเลยก็ได้ค่ะ เฮ้พี่น้องหา สวัสดีครับพี่น้องหา เฮ้เฮ้